ที่สุดของการเฉลิมฉลอง ที่สุดของโชว์ขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่ ที่สุดของดินแดนมหัศจรรย์แห่งแสงไฟ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ Carnival สุดแสนประทับใจ Carnival Magic มหัศจรรย์อาณาจักรเมืองไฟ